สิ่งที่มนุษย์เรากลัว แต่ก็ยังพยายามสรรหากันมารับชม มาพบเจอกันได้อยู่ตลอดยามว่างนั้น ก็คือหนังผี หรือหนังสยองขวัญนั่นแหละครับ แล้วถ้า scp หมายเลขนี้ทำการแปลงสภาพ โดยอ้างอิงมาจากทุกๆสิ่งที่คุณกลัวล่ะ คุณคงจะทราบแล้วสินะ ว่าทำไมมันถึงถูกจัดในระดับคีเตอร์ ยังจะอยากเข้าไปใกล้มันอยู่ไหมล่ะ คำกล่าวโดยคณะกรรมาธิการโอไฟ scp สองศูนย์ศูนย์หก ตัวประหลาดน่ากลัวสุดๆ คลาสคีเตอร์ มาตรการกักกันพิเศษ ให้เก็บ scp สองศูนย์ศูนย์หก ไว้ในห้องกักกัน เก็บอากาศในศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด และให้คอยจับตาดูการแปลงสภาพของ scp สองศูนย์ศูนย์หก ไว้อยู่ตลอดเวลา และต้องทำการบันทึกผลไว้ทันที บุคลากรทุกคนที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับ scp สองศูนย์ศูนย์หก นั้น จะต้องได้รับการฝึกฝน ด้านการแสดง ซึ่งเน้นไปที่การแสดงความหวาดกลัว และความน่าประหลาดใจขั้นสูงสุด scp สองศูนย์ศูนย์หก จะต้องได้รับชมภาพยนตร์ แนวสยองขวัญ หรือแนววิทยาศาสตร์ ซึ่งมีลักษณะแบบสยองขวัญ ที่มีคุณภาพต่ำมากๆ อย่างน้อยหนึ่งเรื่องทุกๆเดือน การปฏิสัมพันธ์กับ scp สองศูนย์ศูนย์หก ทั้งหมดนั้น จะต้องช่วยยืนยันได้ว่า scp สองศูนย์ศูนย์หก ยังคงเชื่อว่าสื่อเหล่านั้นแสดงถึงสิ่งที่น่ากลัวมากๆ รายละเอียดเพิ่มเติม scp สองศูนย์ศูนย์หก เป็นตัวตนที่ผิดธรรมชาติ ซึ่งในสภาพปกตินั้นจะมีลักษณะเป็นทรงกลม ซึ่งมีขนาดประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เป้าหมายที่ชัดเจนของ scp สองศูนย์ศูนย์หก นั้นได้ระบุไว้ว่า คือการทำให้มนุษย์เกิดความรู้สึกกลัว และสยดสยองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อการนี้ scp สองศูนย์ศูนย์หก มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง มวล ปริมาณ ความหนาแน่น โครงสร้างทางเคมี และเสียงพูดให้เป็นไปตามลักษณะใดๆที่มันต้องการได้ ในขณะนี้นั้นยังไม่พบวิธีการสร้างความเสียหายกับ scp สองศูนย์ศูนย์หก ได้เลย ขีดจำกัดของความสามารถในการแปลงสภาพของมันนั้นก็ยังไม่ทราบ และตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆ ในขณะนี้ scp สองศูนย์ศูนย์หก แสดงความชอบในการใช้รูปลักษณ์ของตัวตน และตัวร้ายในภาพยนตร์แนวสยองขวัญ และวิทยาศาสตร์ที่มันได้ดู โดยรูปร่างที่พบ scp สองศูนย์ศูนย์หก ใช้บ่อยที่สุดก็คือ โลแมน จากภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบสาม เรื่อง Robot Monster ดูเหมือนว่ามันจะถูกอกถูกใจกับการแปลงสภาพในร่างนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว scp สองศูนย์ศูนย์หก นั้นสามารถพูดได้แม้แต่ในขณะที่มันใช้ร่าง ซึ่งตามปกติแล้วจะพูดไม่ได้ และโดยทั่วไปแล้วนั้น scp สองศูนย์ศูนย์หก จะพยายามหลอกให้บุคคลที่มีปฏิสัมพันธ์กับมันรู้สึกหวาดกลัว แต่หลังจากนั้นก็จะมีลักษณะอ่อนโยนและเป็นมิตร เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้นั้นยังไม่ทราบแน่ชัด ปูมการสัมภาษณ์ scp สองศูนย์ศูนย์หก ผู้สัมภาษณ์ ดอกเตอร์ลอฟ ผู้รับสัมภาษณ์ scp สองศูนย์ศูนย์หก ดอกเตอร์ลอฟเข้าไปในห้องมองเห็น scp สองศูนย์ศูนย์หก คุกเข่าอยู่ใกล้กับประตู scp สองศูนย์ศูนย์หก นั้นอยู่ในร่างของโรแมน scp สองศูนย์ศูนย์หก กระโจนออกจากท่าคุกเข่า แขว่งแขนไปมากลางอากาศ scp สองศูนย์ศูนย์หก พูดว่า
จงกลัวข้าเถอะ มนุษย์เอ๋ย ข้าคือโลแมนผู้ทรงพลัง จงหวาดกลัวหัวหดซะ
ดอกเตอร์ลอฟกรีดร้องเซไปข้างหลังแล้วยกแขนบังคับตัวเอง ดอกเตอร์ลอฟกล่าวว่าได้โปรดเถอะท่านโรแมนผู้ทรงพลัง อย่าทำร้ายผมเลย
<laughs> ผมเองครับด็อก นี่พลาดท่าผมอย่างจังเลยสิเนี่ย
scp สองศูนย์ศูนย์หก เหรอ โอ้พระเจ้า นายทำให้ฉันกลัวจริงๆนะเนี่ย เกือบหัวใจวายเนี่ย
ผมก็ตั้งใจอย่างนั้นล่ะ ด็อก
ดอกเตอร์ลอฟส่วนเซอีก
<laughs> ยังใช้ได้นะ แล้วคุณมีอะไรจะพูดกับผมเหรอครับด็อก
ใช่ ฉันสสงสัยน่ะ อะไรที่ทำให้นายต้องทำให้คนอื่นกลัวด้วยนะ
ผมไม่เข้าใจคำถามแฮะ
เออคือว่าทำไมนายถึงหลอกให้คนอื่นกลัวล่ะ
อ๋อ ง่ายๆครับ ผมหลอกคนอื่นเพราะมันสนุกนะสิ แล้วคุณก็รู้นะ ผมก็เป็นแบบนี้ล่ะ เหมือนที่คุณทำงานแบบด็อกเตอร์ไปวันๆ ผมก็ทำเรื่องน่ากลัวน่ากลัว ไปเรื่อยๆนี่แหละ เรื่องเนี้ยผมเจ๋งที่สุดแล้วล่ะ ก็ไม่เห็นว่ามันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้เลยนะ
อย่างนั้นสินะ งั้นฉันก็ขอตัวละ
แล้วแวะมาอีกนะครับ คราวหน้าผมจะเตรียมสิ่งที่น่ากลัวมากๆไว้ล่ะ ข้าก็จะกินวิญญาณเจ้า
เอาฉันออกไปที ฉันกลัวจะตายแล้ว ภาคผนวกฉบับที่หนึ่ง ผู้อำนวยการคนปัจจุบันของศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดได้ยื่นข้อความเตือนต่อไปนี้เกี่ยวกับ scp สองศูนย์ศูนย์หก ไว้ว่า ผมได้รับรายงานเรื่องพฤติกรรมหย่อนยานเกี่ยวกับ scp สองศูนย์ศูนย์หก บุคลากรหลายๆคนหัวเราะเจ้า scp สองศูนย์ศูนย์หก ตอนที่มันดูภาพยนตร์เรื่องใหม่ หรือตอนที่มันพยายามหลอกให้คนอื่นกลัว ได้ยินมาว่า บุคลากรบางคนนั้นถามว่าทำไม scp-2006 ถึงเป็นตัวตนระดับคีเตอร์ นี่ฟังผมให้ดีๆนะ ผมจะเตือนให้คุณระลึกไว้ว่า ตัวตนระดับคีเตอร์ ก็คือตัวตนระดับคีเตอร์ ไม่ว่ามันจะดูไร้พิษสงเพียงใด ไม่หรอก เจ้า scp-2006 ไม่ใช่พวกกึ่งเทพ ที่อาละวาดไม่เลือกหน้า แล้วก็ไม่ใช่กิ้งก่า ที่มีพลังฟื้นตัวเองได้ แต่มันก็มีอันตรายพอๆกับคีเตอร์ทุกตัว ที่สถาบันกักกันไว้นั่นล่ะ คิดถึงวัตถุประสงค์ของ scp-2006 ไว้ดีๆสิ มันอยากจะทำให้ผู้คนหวาดกลัว ลองจินตนาการดูว่าถ้ามันหลุดจากการกักกันไป แล้วรู้ว่าอะไรที่ทำให้ผู้คนกลัวกันจริงๆ จินตนาการดูว่ามันเห็นความสยดสยอง และน่าสะพรึงกลัวของสงคราม หรือสิ่งที่ทำให้เกิดอาการหวาดระแวง หรือหวาดกลัวที่มนุษย์โดยทั่วๆไป และทุกๆคนมีกัน ลองคิดดูว่าถ้ามันได้พบความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงของหายนะของนิวเคลียร์ หรือสถานการณ์ของ เอ็กเค ทีนี้ก็เอามารวมกันกับตัวตนที่มีความสามารถในการแปลงรูปร่างได้ ซึ่งยังไม่รู้ข้อจำกัดใดๆ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงถูกจัดในระดับเป็นคีเตอร์ บุคลากรทุกคนที่กล่าวถึงข้างต้น ได้รับการลงโทษทางวินัยอย่างเหมาะสมแล้ว ผมไม่อยากได้ยินเรื่องพวกนี้อีก จากดอกเตอร์แลนดอล โอวิง ผู้อำนวยการ ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด และนี่นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆของ scp-2006 สัตว์ประหลาดน่ากลัวสุดๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ